สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะ
อ่าน้องนิวอยู่ไทยอยู่ไทยบ่
ได้
อยู่ไทยมายัง
อ่ะ
มายังมาฝึกอบรมบ่มาฝึกอบรมเกษตรบ่
อืมอืมน้องแจ
<laughs> ฝึกอบรมเกษตรเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้กำลังสิไปหาแนวกินมื้อแลงเพราะว่าเขาที่พักแล้วจะบ่ได้ออกมานั่นเองเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเว้นอยู่พี่น้องแล้วก็เริ่มหิวข้าวแล้วก็ที่สำคัญได้ชะอมมาจากสวนฮักสกลนครเนาะทางสวนเพิ่นให้มาคุณยายเพิ่นให้มาพี่น้องจ่ายเงินเพิ่นก็บ่เอาเนาะแล้วทิพย์ก็อยากกินตำบักหุ่งก็เลยแบบสิซื้อตำบักหุ่งไปกินกับชะอมตอนนี้พอดีมีตลาดใกล้ที่พักเฮานี่แหละก็สิมาซอกซื้อแนวกินแล้วก็เข้าที่พักตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงปลายนี่แหละพี่น้องซื้อแล้วก็เข้ากินอยู่พุ่นหิวข้าวเด้อตอนนี้แต่ว่ามื้อนี้ก็กินหลายๆเด้ว่ายังหิวข้าวอยู่
กินทางน้ำกินทาง
กินแซ่บเนาะ <laughs> กินหยังก็แซ่บ
อืมแต่ว่ามึงดูตลาดนะพู
โอ้มีตลาดทางนี้เนาะ
พุ่นตลาดพุ่น
นี่เด้เซเว่นนิว
ใช่
นี่อย่าเพิ่มดื้อเด้อออกมาสิพาแว
โอ้นี่ นี่นี่นี่เซเว่นจะเข้าเซเว่น
น้องนิวจะเข้าเซเว่นว่าซั่น
อย่าดื้อเด้อเขาจะเข้าเซเว่นเด้อ
อันนี้แม่น ตลาดอยู่พรรณานิคมเด้อพี่น้องเป็นตลาดสด
โอ้นี่เนาะเพิ่นว่าตลาดสดตลาดสดบ่แม่นตลาดนัด
ไป ลองเข้าเบิ่ง บ่แม่นตลาดนัดเป็นตลาดสดแต่ว่าน่าจะมีแนวกินอยู่เดะมีเดะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีตำบักหุ่งบ่น่าจะมีอยู่มั้งเนาะ
ก็น่าจะมี
ปิ้งไก่ก็มีปิ้งไก่ไข่เด้ไข่ไข่ปรุงแล้วบ่
อืมเอาไข่ปรุง
เอาพอบ่อันหนึ่ง
สองโหลดบ่บ่พอกันเนาะผู้อ้วนแฮ่งสิแนมก่อนเนาะ
เอาสองบ่ เออจั่งใดป้าพาเข้า
สามห้าสิบ
ซ้ำไหม อันนี้เอาแถมกันได้บ่ค่ะ
<laughs>
นี่ไตมันตัวนี้ตับหรือไตนี่คุณแม่
เซเว่นจังได๋เราออกมาจั่งเข้าลูก
โอ้ฮะซ้ำใหม่หาบัดนี้เอามาซอง
เออเอาอะไรล่ะ
ไปจิ้มซื้อบ่โอเค
<laughs>
<laughs>
เด้ๆป้าซื้ออันขายให้จังได๋เราเข้าเซเว่นพู้นผู้นี้อยากเลยอืดน้ำลายท่าเลยฮะ
ผู้นั้นยากแล้ว
<laughs>
<laughs>
อืดน้ำลายแล้ว
อืดน้ำลายแล้วค่ะไปแม่
จนเราไปเข้าเซเว่น
อยู่อยู่ตลาดนี้มีตำบักหุ่งอยู่บ่
<laughs>
มีมีร้านอื่นอีกบ่
ข้างนอกน่าจะมี
เออเอ้าโอ้เพิ่นเมือแล้วติ
ใกล้ๆนะ
โอ้บ่บ่มีเพราะว่าบ่มีบ่มีบ้านอยู่นี่โอ้ขอบคุณค่ะแถวนอกมีบ่แม่แถวใกล้ๆนี่โอ้เพิ่นก็บ่ได้ไปเลาะ <laughs> ไปเลาะหาไปก่อนบางทีมีคนขายใหม่ก็อ๋อไปเบิ่งหลังห้องน้ำเพิ่นว่าอันนี้แม่นหยังมาเลาะตลาดสดพี่น้อง
อืม
อืมอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นปลาตอนนี่ชะอมไร้น้ำ
อันนี้มีแต่
หน่อไม้
มีแต่เครื่องตำแต่ว่าบ่มีตำ
โอ้มะกอกมีอุ๊ยมีสูตรตำแต่ว่า
บ่เป็นแต่เครื่องคือบ่ตำ
มีสูตรตำพร้อมตำได้หั้นเราต้องไปหาโคกโคกอยู่นี่ <laughs> โคกอยู่นี่ <laughs> ย้านย้านจ่อย <laughs> คุณยายว่าก็มาข้อยหยิกแหนว <laughs> ร้านก็น่าบ่ได้รับแขกเด้อพี่น้องบ่ได้ยิ้มบ่ได้หัวเลาะหาตำบักหุ่งคันหาบ่ได้อีหลีก็มีแต่อยู่หั้นพร้อมตำเพิ่นว่าแต่ว่าสิบ่มีครกเรามีมีดบ่ปาดแล้วก็
บิดเอา
แต่ว่าบ่มีปลาแดกอีกแน่เนาะปลาแดกก็เอาลงโอ้ทางพี้ปลาแดกก็มีเด้ปลาแดกสดอยู่นี่
บ่มีติ
หลังห้องน้ำเพิ่นว่าแถวนี้มีบ่บ่มีมั้ง
บ่มี
แถวนี้บ่มี
ไปเบิ่งแถวนอกจะว่ามีบ่จังฮะ
อะ
ย้านทางนอกพู้จักมี
ไสบ่เห็นเดะล่ะทางนั้นบ่มีมีแต่อยู่บ่อนหั้นแหละได้ไปตำเอา
อยู่ทางนอกบ่มีบ่
แต่ว่าเราต้องได้ไปซื้อปลาแดกขวด
ระวังแขนไผเด้อลูก
บ่มีเดะร้านตำบักหุ่งคือสิบ่มีเดะคือสิได้ซื้อบักหุ่งไปตำเอา
อันอยู่ทางนอกก็บ่มีบ่ทางนั้นไปส่องเบิ่งทางนั้นก่อนบ่
ฮะ
ส่องเบิ่งทางทางแคมทางก่อนบ่สิบ่มีบ่ย้านว่าอยู่ทางแคมทางมี
อืมหยังมะกอกสงสัยสิได้เอาอยู่นี่เด้อนี่แต่หนูไม่มีครกนี่หนูจะทำยังไงคะนี่
สิบบาทลูกเอาบ่
มีครบหมดเลยเนาะบ่มีปลาแดกเนาะ
ตอนแรกคุณคุณเปียผู้
อยู่พุ่นบ่
มันไปขยำขยำเอาหมดบอกนี่เราเยอะแยะ
อ๋อมะเผ็ดยังมีเลยเนาะ
มีบักเพชรก็มีลูกมีหมด
คะ
ไลฟ์สดบอก
อ๋อบ่ถ่ายคลิป เออเดี๋ยวไปเซเว่น
นี่นมใหญ่
อืม นี่ได้แล้วเครื่องตำบักหุ่งแต่ว่าต้องมีปลาแดกแป้งนัวเนาะเอามังนาวเอามังนาวเฮาก็มีตัวเอาในสวนน่ะ
มังนาวก็มีตัวสื่อน้ำเมื่อย
ซื้อแล้ว
เอ้ยดาวเด้
แต่ว่าเอาขึ้นรถอยู่บ่
เอาก็สิอยู่ในท้องหั่นติ
จัก ไปปลาแดกอยู่ไสเนาะสงสัยปลาแดกเอาในรถมั้งเพิ่นมา
เขา เขาซื้ออยู่นอกบ่
เอาเอาเอาแนวกินอีกบ่ได้ป่นปลา
พอแล้วสำนักก็ไปซื้อนะซื้อข้าวพอแล้ว
พอบ่ ยังอะนะออกมาแล้วตอนนี้เป็นเวลาหกโมงพี่น้องโอ้เวลาหกโมงแล้วเพิ่นก็จะยืนตรงเนาะ
เวลา ไปบัดนี้
ไปไป
<laughs> เข้าเซเว่นเข้าเซเว่น
ไปเซเว่นเซเว่น
เซเว่นเซเว่น <laughs> หาวขนาดนี้จักคุณจักหรือบอกว่าเซเว่นแม่นยังโอ้ยอยากได้หล่อ <laughs> อยากได้หล่ออยากนั่งหล่อ
จะเข้ารอด เข้าบ่ได้
<laughs> เอากระตาลูกบ่บ่เอาหรอกเอานี่กระตานี่ก็ได้ถือกระตาลูกไป
ไป อืม เลาะบัดนี้ไปอยู่อั่น
คือบ่ได้ใส่ไป
อ้างเออไปเนี่ยเบิ่ง
ใส่อ่าโอ้ยฉันมันอีหลาสมาเก่งแท้ลูกใส่เอานี่ไหมนี่เดี๋ยวเอายาสีฟันแปรงสีฟันลูกนี่สิแปรงสีฟันให้เด็กๆเอ้ยหนักแท้ๆกระทือนะลูกฮะใส่ไปเบิ่งเอาอันนึงเอา
อ่าตอนนี้กลับมาฮอดห้องแล้วพี่น้องหน้าสดงดแต่งหน้า <laughs> บ่มีเครื่องสำอางบนใบหน้ามีอยู่เนาะเซรั่มบำรุงอะนะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้แต่งหน้าบ่ได้ทาอิหยังเลยเดะนี่
บ่ได้ถ่ายหยัง
<laughs> หน้าสดจริงๆตอนนี้กำลังสิกินข้าวพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงยังสามทุ่มยัง <laughs> บ่เคยได้ยินเนาะ
หิวข้าว
<laughs> สามทุ่มยังก็มีบ่พี่น้องเห็นแต่แปดโมงยังเก้าโมงยังสิบโมงยังตอนนี้กำลังสิแต่งพาข้าวกินได้นี่พี่น้องเพราะว่าให้เด็กน้อยนอนแล้วก็สิกินข้าวเนาะตอนเพิ่นบ่นอนนี่ป่วนขนาดเลยเดะน่ะไปละมื้อนี้นอนไวเนาะ
อุ๊ยหมากอิหยังอันนี้ เพิ่นบ่ได้นอนเว้นเด้
บ่มีครกบ่มีสากเลยพี่น้องหาซื้อตำบักหุ่งก็บ่มีเพราะว่าอยากกินตำบักหุ่งใส่ชะอมหั้นนะเห็นชะอมบักงามๆเพิ่นให้มาตั้งสองอันบัดนี้เนาะเราก็สิมาแต่งอาหารกินถ้าแม่นแบบมีแกงหน่อไม้มีบ่อนที่เราจะไปแกงหน่อไม้อิหยังนี่ป๊าพี่น้องสิซื้อไปนั่นนี่เพิ่น
แม่นสองหมัด
ยังเอามาให้เด้นี่ เห็นหมากเนาะ เบิ่งแม่น้องนิวกำลังสีกตำบักหุ่งพี่น้องตำใส่ถุงยางเลย ใส่ถุงพลาสติกเลยเพราะว่า
Yes เฮาบ่มีครก
เฮามีครกมันสิโอเคอยู่บ่นี่ฮะ
มันก็สิเป็นคือ
สิขยำขยำเอาเนาะแต่ว่า
มันก็สิคล้ายๆคือกับอันอิหยังก็ธงค่ะบ่
<laughs>
อิหยังก็อันมักหุงตอนนั้นหั้นนะตอนที่ไป
ซื้อปิ้ง ตับมากิน
อยู่อันนั้นหั้นนะ
หึ
คล้ายคือกันกับตอนไปอันนั้นหั้นนะ
เออ นี่รู้แล้วว่าต้องเฮ็ดจั่งใดมีดคัตเตอร์บ่มีร้านตำบักหุ่งเพราะว่าร้านตำบักหุ่งหั้นเขาปิดเนาะก็เลยว่าได้มาตำเอาเอง
แสบอยู่
บักหุ่งอุ๊ย
จานยืมใส่ไปก่อนล้างเอาเด้อ
เบิ่งก่อนนะอืมอื้อฮือมักเล่นน่ะใส่หมดแล้วบ่
ใส่เบิดเลยทั้งมักเลนทั้งมะกอก
<laughs>
อืมตำใส่ขวด
ตำใส่ขวดเด้นี่รุ่นนี้อืมแซ่บละใส่ตัวนี้เลยบ่
อืมใส่เลย
สิบ่หล่นบ่นี่
หล่นดอกล้างแล้ว
อืมบ่ทันแหละโอ้ยเหี้ยเหี้ยอยู่นี่
เฮียแล้วมีมันมีหลายๆนี่นะบวงกับมี
สองจานนี้
จานจานหนึ่งแสนปลาเถอะยืมใส่ไปก่อนเด้อมันบ่มีแนวใส่
มันบ่มีแนวใส่พี่น้องอ้าว <laughs> อ่ามื้อนี้บ่อยากออกไปนอกพี่น้องเป็นหยัง
สมบ่
ส้มแห้งบ่
น้ำตก
สมแห้ง
<laughs>
เออ
เถิงแต่ว่าส้มเป็นบอนอืมผัดไปแล้วชะอมมา
สะอมอยู่ไส
อืมมากินข้าวบัดนี้
อืม
ชะอมไล่น้ำ
กินนี่ผักคือกันคักเนาะ
ป๊าดโตยอดอ้วคักอีหลีเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวเบิ่งทีวี
ละครช่องเจ็ดนางๆยังเลย
ตัวไข่
อืม
อืมอ้วกคักอื้อ
กรอบกรอบ
ขายมากระทินเลย
อืม
แต่ละกิน
บ่มีน้ำกินแห้งขนาดเลย
เปิดดูอากาศแบบ
คันสิกินอยู่นอกพัดเด็กน้อยนอนเนาะย้านยุงกินแหน่
หนอกมันอะไรมันมืดล่ะ
อืม อืมคักขนาดพี่น้อง
แซ่บเนาะ
อืมขนาดตำใส่ขวดได้นี่
เส้นมันนุ่มไว
เป็นน้ำปลาร้าวะชื่อมะคุงที่เป็น
จักบาทนี่
สิบบาท
อืมสิบบาท
เตรียมมา อืมส้มกรอบกรอบพี่น้อง
สิบบาทเนาะสิบบาทก็ได้กินบาทเพิ่น
บ้านเฮาสิบบาทบ่ได้ดอกนี่
บ้านเราเก้าบาทก็น้องแบบนี้
ปลาตำทะเลกินกับอันนี้คือสิคักเนาะอืมนางเอกบ่เนี่ย
นอกไป
เอ้าโอ้
โจรจับบ่
เป็นอย่างนี้
อืม
เจินบ่เนี่ย
นอน นอนมา
บ่ค่อยได้เบิ่งโทรทัศน์แล้วพี่น้องมันจะไปก็ไป
เพื่อเฮ็ดเวียกแล้วอะก็ดึกแล้ว <laughs> มีเวลาได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งหรอกจักหน่อยกินข้าวแล้วก็ตัดคลิปต่อบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์แต่เวลานอนเด้อพี่น้องบ่ถ่ายคลิปก็ตัดคลิปบ่ตัดคลิปก็ลมโทรศัพท์บ่ลมโทรศัพท์ก็ตอบเมนต์อ่านข้อความแชตเนาะอืมคักเลยมันหวานมันมะกอกเนาะ
มะกอกบ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้เนาะ
อืมนิดหน่อยแล้ว
บ้านเรามัน
อืม
บ่เป็นหยัง
มะเผ็ดนี่ก็ยังแบบทุบเอาบ่หรือปาดเอา
ปาด
ปาดเอาแล้วก็สั่นใส่ขวดให้มันก็เลยเข้ากันแหน่
สามสามหน่วยคือก็สิบ่เผ็ดเนาะ
มันก็เผ็ดอยู่เดะนี่ เผ็ดเฉย
เผ็ดเลย
ขนาดบ่ได้ตำเนาะ
บ่เผ็ดมื้อเช้านี้หน่วยน้อยๆกินเผลอน่ะ
อืมเผ็ดขี้หนูติ
อาจจะแม่นเผ็ดชี้ฟ้าว่ะ
อ่านมา
ละคร ไทยเนี่ยเบิ่งมาตั้งแต่น้อยๆตอนเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะหรือว่าเริ่มมียูทูบเบอร์ลาวใหม่ๆนี่ เอฟ ซี ก็สิแบบแปลกใจเนาะว่าเอ๊ะเป็นหยังคนลาวคือแบบเว้าไทยได้สื่อสารภาษาไทยได้หรือว่าฟังภาษาไทยเข้าใจเกิดมาก็เบิ่งโทรทัศน์มาเนาะ
อืมอ่านได้
ช่องเจ็ดช่องสามช่องห้า
ช่องเก้า
ช่องเก้า
เนี่ยไปเองหายแห้งเลยเห็นหนังมันตายเหรอเป็นบ่า
หือ
เป็นบ่าเป็นบ่าได้เห็นหนังมันตายเพ
ไผ คนไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยังเกาะละครเนาะ
อืมนอน
บัดเราค่อยเอิ้นรวมหนังเนาะ
หนังตาฮัก
แต่ว่าเราหั้นเอิ้นหนังหมด ละครก็เอิ้นเป็นนางเลยหั้นนะบ่ได้เว้าว่าละครเด้ดูพี่น้อง
บ่ได้จับของเพลง
หมดเจอไอ้ตัวนั้นว่าสิบ่เบิด
นี่นางเอก พอนางเอกเป็นโจรนะพอนางเอก
ฮะ
พอนางเอกเป็นโจร
พอนางเอกวะนี่
พระเอกเป็นตำรวจ
นะพอได้พระเอกพอ
อืม
พอนางเอก
ใครนางเอก
เนี่ย
อ๋ออีหยังก็
กูเปรี้ยว
ผู้เป้
กูเปรี้ยว
คนใด
เอ้ารจนา
เนี่ยฮะ
นี่ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บขนาดเมิดเนาะตำบักหุ่ง <laughs> ส้มว่ายาลิอืมสั่นนี่ผักข่านี่เบิดเด้นี่พี่น้องแต่ว่าตำบักหุ่งเมิดก็เลยบ่มีอันกลับตอนเบิด
ผมเมื่อ
ตอนนี้ก็สิกินน้ำแล้วก็พักผ่อนหน่อยนึงแล้วก็ตัดคลิปต่อพี่น้อง
เนี่ยครับ
แล้วก็มื้ออื่นเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าทิพย์กับทีมงานสิพากันเดินทางไปไสแหน่เนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี